รู้หรือไม่การกินเค็มอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอ้วน นอกจากแป้งและน้ำตาลแล้วเชื่อหรือไม่ว่าการกินเค็มก็อาจจะพาพวกเราไปสู่จุดที่จะเป็นโรคอ้วนได้เหมือนกัน รสเค็มเท่ากับทำให้อ้วนขึ้นได้ จากการเก็บข้อมูลของเครือข่ายคนไทยไร้พุงของสสส หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพระบุว่ารสเค็มเป็นรสที่ส่งผลต่อการกินมากที่สุด รสชาติเค็มเปรียบเสมือนกับยาเสพติด เร่งการผลิตโดปามิน ซึ่งเป็นสารเคมีในสมอง ส่งผลต่ออารมณ์ความพึงพอใจ ความสุข ทำให้เกิดความรู้สึกอยากอาหาร เมื่อติดรสชาติเค็มแล้ว ถ้าหากไม่ได้รสชาติเค็มก็จะรู้สึกว่าอาหารไม่อร่อย รู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสีย นอกจากนี้ผู้ที่ติดรสชาติเค็มแล้วนั้น เพียงแค่นึกถึงอาหารที่มีรสชาติเค็ม ก็สามารถทำให้เกิดความรู้สึกหิวและอยากอาหารขึ้นมาได้ จึงเป็นสาเหตุให้ผู้ที่ชอบกินเค็มนั้น อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนได้ง่ายกว่าผู้ที่ไม่ชอบกินเค็ม เนื่องมาจากพอเกิดความรู้สึกอยากอาหารมากขึ้น คุณก็กินมากขึ้น โอกาสที่จะได้รับพลังงานที่มาจากอาหารก็จะมากขึ้นตามไปด้วย อันตรายจากการกินเค็ม ผู้ที่ชอบกินอาหารเค็มจะเสี่ยงต่อการได้รับปริมาณเกลือมากเกินไป ซึ่งก็คือการไม่ได้สัดส่วนของเกลือและน้ำในร่างกาย ส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของระดับความดันโลหิต ทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูง นอกจากนี้การได้รับโซเดียมสูงในระยะยาวนั้น ก็ยังเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด ภาวะกระดูกผุ และโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร การที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการชอบรับประทานเค็มนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าหากเริ่มจากการปรับตัวทีละขั้นตอนแบบช้าๆ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเกิดความเคยชินแล้วล่ะก็ จะทำให้ได้ผลในระยะยาวที่ดีกว่า เช็คลิสต์ว่าคุณเป็นคนติดเค็มหรือไม่ คุณชอบกินอาหารแปรรูป เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมกรุบกรอบ ไส้กรอก หมูเค็มเนื้อเค็มหรืออาหารดองต่างๆหรือเปล่า คุณมีอาการคอแห้ง หิวน้ำ ปวดศีรษะ หงุดหงิดง่าย ความดันโลหิตสูง และถ้าหากได้รับการตรวจเลือด คุณอาจจะพบค่าโซเดียมในเลือดสูง ท้องป่อง หน้าบวม แขนบวม เพราะบวมจากเกลือในร่างกาย ที่ทำให้เกิดอาการกักน้ำในร่างกายเพื่อใช้ในการละลายความเข้มข้นของโซเดียมที่สูงขึ้น เมื่อคุณนึกถึงอาหารที่มีรสชาติเค็มจะมีน้ำลายผลิตออกมาในปาก และทำให้คุณอยากอาหารมากยิ่งขึ้น ติดการรับประทานอาหารรสจัด คุณเติมเครื่องปรุงรสเค็ม เช่นน้ำปลาซีอิ๊วก่อนที่จะลองชิมอาหาร วิธีลดอาการติดเค็มของคุณ หนึ่ง ลองลดการปรุงอาหารลงครึ่งหนึ่งจากที่เคยปรุงตามปกติ และค่อยๆลดลงเรื่อยๆ จนลิ้นของคุณเริ่มที่จะคุ้นชินรสชาติอาหารอ่อนๆ สอง ลองปรุงอาหารโดยใช้เครื่องเทศอื่นๆช่วยเพิ่มรสชาติและกลิ่นของอาหาร เช่นพริกไทย รากผักชีและกระเทียม สาม เลือกรับประทานอาหารสดมากกว่าอาหารแปรรูป สี่ เลือกรับประทานอาหารและเครื่องปรุงที่มีปริมาณโซเดียมต่ำ โดยสังเกตได้จากฉลากข้างผลิตภัณฑ์ หรือที่มีข้อความกำกับว่าโลโซเดียม ห้า ดื่มน้ำเปล่าแทนการดื่มน้ำผลไม้ เพราะน้ำผลไม้บางแห่งเติมเกลือเพื่อเพิ่มรสชาติเค็ม ให้สมดุลกับความเปรี้ยว หก สั่งอาหารที่ร้านอาหารตามสั่ง โดยย้ำกับแม่ค้าว่าให้ปรุงรสชาติอ่อนๆเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ช่องของเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมาย คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเรา เพื่อรับชมวิดีโอเหล่านั้นได้เลยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ